สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ Chuwi Hi10 Max 2 in 1 Tablet PC Tablet PC หน้าจอ 12 นิ้วราคาประหยัดครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
แบรนด์ Chuwi เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับที่เชี่ยวชาญในด้านแท็บเล็ตแล็ปท็อปมินิ PC และอุปกรณ์เสริมต่างๆ โดยเน้นไปที่ราคาประหยัดแต่ให้สเปคคุ้มค่าสำหรับการทำงานและก็ความบันเทิงแบบพกพานะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็มาอยู่ในมือแล้วเนาะนะฮะนั่นก็คือ Chuwi Hi10 Max 2 in 1 Tablet PC นะครับตัวนี้นะครับเป็นแท็บเล็ต PC Windows นะฮะซึ่งจริงๆแล้วจะเรียกมันว่าเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับแต่มันก็เป็นแท็บเล็ตเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับก่อนจะแกะกล่องนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ Chuwi Official Store TH นะครับที่ส่งตัว Chuwi Hi10 Max 2 in 1 Tablet PC มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ Chuwi Hi10 Max 2 in 1 Tablet PC นะหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับเครื่อง PC ต่างๆนะครับของ Chuwi นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเอาละเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับเกริ่นมาสักพักแล้วเนาะนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับกล่องมันค่อนข้างใหญ่นะมุมกล้องวันนี้เราก็จะเป็นมุมกล้องแบบนี้อีกแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะชินแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีของใหญ่นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องกันแบบนี้เนาะนะฮะทีนี้นะครับตัวนี้นะไม่ได้มาตัวเดียวแน่นอน ตัวนี้มากับอีก 2 อุปกรณ์นะครับเป็น Chuwi Keyboard นะครับและอันนี้ก็จะเป็น Chuwi Smart Stylus นะครับซึ่งตัวนี้มันจะมาคู่กันทั้ง 3 อันนะแล้วก็ทำงานคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับสำหรับคนที่คิดจะซื้อตัว Chuwi Hi10 Max นะครับผมบอกเลยว่าถ้าต้องการรีดประสิทธิภาพของตัวแท็บเล็ตออกมาให้ได้มากที่สุดนะผมแนะนำว่าคุณต้องซื้อ 2 ตัวนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือ Stylus นะครับแล้วก็ keyboard นะครับซึ่งเขาก็จะมีจัดชุดมาแล้วนะครับราคาก็จะต่างกันไปนั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับว่าในตัวเครื่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับตัวเครื่องนะครับเขาจะเขียนว่า Chuwi นะครับ Create Your Smart Life นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ใหญ่ๆหรือว่า Create Your Smart Life นะกล่องออกมาได้ค่อนข้างมินิมอลนะและค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าผมชอบกล่องที่เป็น cardboard อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็จะมีชื่อรุ่นเขียนไว้ว่า Hi10 Max นะครับ 2 in 1 Tablet PC นะครับซึ่งด้านหน้าแน่นอนครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นกล่องโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขียนอะไรที่เป็นรายละเอียดอะไรสักเท่าไหร่มานะครับเดี๋ยวเรามาแกะข้างในดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับด้านในกล่องนะครับก็จะมีตัวกล่องเล็กอันนี้นะครับ1อันนะฮะซึ่งกล่องเล็กตัวนี้เนี่ยจะให้อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์36 วัตต์นะครับซึ่งเอาไว้ชาร์จแท็บเล็ตนั่นเองนะครับโอเคแล้วนี่มีกล่องโฟมข้างมาให้ในกล่องนะครับซึ่ง ในโฟมตัวนี้ก็จะมีตัวคู่มือการใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับซึ่งอยู่ในโฟมอย่างนี้นะฮะซึ่งกันกระแทกมาอย่างดีนะครับเนื่องจากเขาขนส่งมาไกลนะฮะดังนั้นการกันกระแทกของเขาก็ค่อนข้างจะต้องใช้อะไรที่มันกันกระแทกเยอะๆอย่างเช่นโฟมหนาๆอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะด้านในนี้ก็จะมีตัวแท็บเล็ตนะครับอยู่ด้านนี้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในรายละเอียดนะครับตัวแท็บเล็ตถ้าเป็นชุดแท็บเล็ตอย่างเดียวก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับมีตัวแท็บเล็ตนะครับแล้วก็มีตัวคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งคู่มือการใช้งานด้านในก็จะเป็นคู่มือการใช้งานแบบนี้นะครับเป็นแผ่นพับเนาะเป็น user manual นะครับถ้าเราอยากจะอ่านก็อ่านได้นะครับก็มีใบรับประกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรง keyboard กับตัวปากกากันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือ keyboard กับปากกานะครับตัวนี้จะเป็น keyboard นะตัวนี้จะเป็นปากกานะครับดูที่ปากกาก่อนละกันปากกามันแกะง่ายกว่าเนาะนะครับก็ในปากกานะครับก็จะมีตัวคู่มือการใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีตัวปากกาอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับตัวดึงไส้นะครับกับไส้มาให้อีก1อันนะครับซึ่งให้มาโอเคแหละให้มาครบครันนะครับแล้วก็ตัวปากกาเนี่ยก็จะมีไส้อยู่แล้วข้างใน1อันนะครับเป็นปากกาที่เฮ้ยวัสดุเขานะคุณวัสดุอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ไม่ใช่ปากกาพลาสติกโง่ๆนะฮะไม่ใช่เลยแล้วก็ข้างบนนะฮะตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะเพราะว่าตัวปากกาเนี่ยเขาใช้ถ่านนะครับถ่านที่เราจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับเพราะว่าจะเป็นถ่านแบบ 4A นะครับผมนี่ถ่านแบบ 4A นะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมจะ หาถ่านมาเปลี่ยนหาซื้อถ่านแบบ 4A มาใส่นะครับก็โอเคมีปากกามาอันนึงนะครับผมชุดปากกาก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ keyboard กันดีกว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า keyboard เนี่ยจริงๆแล้วผมเอาตัวก่อนเนี่ยมาลองใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับถึงจะมารีวิวเนาะดังนั้นนะครับตัว keyboard เนี่ยผมได้ทำการ setup ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยว setup ยังไงเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ keyboard นะครับผมเป็น keyboard แบบเนี่ยแบบเล็กๆ อันนี้นะครับ เป็นเหมือนเคสที่เอาไว้แปะกับกันกระแทกมา นี่ครับ modify เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็คือตัว keyboard นะครับ ปกติแล้วเนี่ยของเขาเองจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ผมไปซื้อสติ๊กเกอร์ภาษาไทยมาแปะนะครับ เพื่อความชินของผมเองนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีการแปะสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีภาษาไทย ดังนั้นก็คือตัว keyboard ก็จะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ตัว layout ของ keyboard เนี่ยด้านหน้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนหนังๆหน่อยนะ จะเป็นหนังหุ้มตัวพลาสติกตัว keyboard ทุกตัวนะครับ แล้วก็ keyboard ให้ feeling แบบ bubble นะครับ แต่ว่ากดแบบสบายๆฟินๆนะครับ ไม่ใช่เหมือน keyboard ตัวละ100 200แน่ๆนะครับเนี่ยดูเสียง spacebar เห็นป่ะเห็นไหมมันจะมี mechanic ของเขาอยู่นะฮะดังนั้นตัว keyboard ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี และด้านบนนะครับของตัว keyboard นะ ตรงนี้ก็จะมีตัวแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ยึดติดกับตัวแท็บเล็ตนะครับ แล้วนี่จะเป็น port เชื่อมต่อกับตัวแท็บเล็ตนะครับ เป็นแง่งๆออกมาตรงนี้นะฮะนี่เป็น touchpad สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และด้านหลังนะครับจะเป็นเหมือนหนัง Alcantara นะครับ ซึ่ง ออกมาให้เป็นผิวสักๆนะครับ ซึ่งก็คือ cover นั่นเองนะครับ ตัวนี้เวลาเราปิดเราก็ปิดลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้คือ keyboard ที่มากับแท็บเล็ตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแท็บเล็ตกันดีกว่านะครับว่าตัวแท็บเล็ตเขามีสเปคยังไงนะฮะสเปคของเขานะครับ ตัวนี้จะเขียนไว้ว่าเป็น Smart Screen นะครับผมหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 12.96 นิ้วนะครับ In-Cell Display นะครับ Resolution นะครับจะอยู่ที่ 2088คูณ1920 นะครับหรือ 3K นั่นเองนะครับ ภาพที่ได้ออกมารับรองว่าสวยสดแน่นอน แล้วก็เป็น touch screen นะครับ แรงกดปากกาของเขาจะอยู่ที่ 4,096 pressure นะครับสีสวยมากนะครับหน้าจอนะ ความหนาของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 9มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ความหนักที่ตัวแท็บเล็ตอยู่ที่ 775 กรัมเท่านั้น ซึ่งเบามากนะครับผมตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันกับ Microsoft Surface นั่นเอง CPU ที่เขาใช้นะครับเขาจะใช้เป็น Intel นะครับ N100 นะครับผมเป็น CPU Gen 12 ความเร็วจะอยู่ที่ 3.4 GHz นะครับเทคโนโลยี 10 นาโนเมตร 4 core 4 thread นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น CPU ที่เรียกว่าได้เป็น Celeron สมัยนี้นั่นเองนะครับถือว่าก็โอเคเข้าใจได้อยู่นะครับ เพราะเขาจะอัดเข้ามาในตัวของแท็บเล็ตนะเขาไม่ต้องการสเปคอะไรแรงๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการเอาไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกเกมกันนิดหนึ่งนะครับว่าเกมอะไรที่เขาเล่นได้บ้างหรือเล่นไม่ได้บ้างนะครับ เพราะปกติตัวนี้มันเอาไว้ทำงานเอกสารทั่วไปนะครับดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่เล่นเกมได้นิดหน่อยนะครับน่าจะบอกเลยอย่างนี้นะครับผมก็จะลอกตัว protector ฟิล์มออกนะครับ ข้างในนะครับเขาจะมีฟิล์มติดมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิล์มใสนะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็นของเขานะครับเขาจะให้แรมมานะครับเป็น 12 GB นะครับ LPDDR5 นะครับผมแล้วก็ให้ความจำนะครับมา 512 GB นะครับเป็น SSD นะครับ M2 นั่นเองนะครับก็คือเป็นชิปฝังอยู่ในตัวบอร์ดเลยนะครับด้านหน้านะครับมีกล้องอยู่นะครับเป็น 5 ล้านพิกเซลนะส่วนด้านหลังนะครับจะมีกล้องเป็น 8 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เขาให้มาในตัวเลยก็คือระบบปฏิบัติการนะครับ Windows ของแท้นะครับซึ่งมาจากเป็น Windows OEM นั่นเองนะครับซึ่ง Chuwi เนี่ยเขามีการ co นะครับกับตัว Microsoft นะครับเขาก็ได้license ตัว Windows มาทำอุปกรณ์ของเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Windows นะครับสามารถอัปเดตได้ปกติเหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยนะครับก็ตอนนี้จะเป็น Windows 11 เนาะแล้วตัว Wi-Fi ที่เขาใช้นะครับจะเป็น Wi-Fi 6 นะครับเป็น Bluetooth 5.2 ด้วยนะครับซึ่งก็ให้สเปคอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู Port การเชื่อมต่อกับตัว Layout การใช้งานกันบ้างนะครับตัว Layout การใช้งานนะครับก็จะมีนี่ครับเป็น Port USB Type C นะครับมี 2 ช่องมานะครับผมตัวนี้ก็เอาไว้โอนถ่าย Data นะครับแล้วก็จะเป็นชาร์จตัวเขาเองนะครับก็สามารถใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น USB Type C นะครับชาร์จได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี Port mini USB มาซึ่งอันนี้ก็อาจจะไว้ต่อพวก display ออกไปที่ตัวจอใหญ่นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็น Port แบบนี้ ที่ไหนสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็มีไฟสถานะนะนี่มีไฟสถานะเปิดเครื่องมีไฟสถานะชาร์จนะครับถ้าเราชาร์จอยู่นะครับมันจะเป็นสีส้มนะแต่ว่าถ้าชาร์จเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับนั่นเองนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัว port ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับเอาไว้ยึดติดกับ keyboard นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว pin ทองแดงนะครับเอาไว้เสียบเป็น dock กับตัว keyboard เหมือนกันนะครับส่วนด้านข้างนะครับจะมี USB 3.0 มาให้ 1 อันนะครับแล้วก็แจ็คหูฟัง 3.5 1 อันนะครับด้านบนจะมีตัวระบายความร้อนนะครับตัวนี้จะเป็น heat sink นะครับเวลาเราเครื่องมีความร้อนมากๆเขาจะเป่าลมออกมาจากข้างบนนะฮะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น volume up volume down นะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว power นะครับตัวนี้นะครับมันติดกับเคสมาตั้งแต่แรกนะครับเวลาเราพับเคสลงมาแล้วให้เราพับอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นขาตั้งได้พอดีนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาคุณไม่ใส่เคสเมื่อไหร่นะนี่นะครับเขาก็จะเป็นตัวแท็บเล็ตอย่างนี้นะครับด้านหลังจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับซึ่งแล้วก็จะมีคำว่า Chuwi แล้วก็มีเขียนคำว่า Intel Inside นั่นเองนะครับถือว่าโอเคนะครับเฟรมด้านข้างก็จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับทำออกงานประกอบออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสมแล้วนะครับที่เขาเป็นแบรนด์ที่ co กับตัว Microsoft เองนะครับเนื่องจากคุณภาพการผลิตของเขาโอเคมากโอเคแปะเข้าไปอย่างนี้นะครับซึ่งเวลาเราแปะไปนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบนี้เลยไม่หลุดเลยนะครับเขย่าก็ไม่หลุดนะครับตัวนี้ตัวเคสของเขานะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับพร้อมกับลองฟังก์ชันการใช้งานเครื่องกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้มีการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมกับต่อกับตัว keyboard เนาะตัว keyboard นะครับก็จะมีไฟขึ้นมาระหว่างช่องตรงนี้ด้วยนะครับเป็นไฟบอกว่าได้รับการต่อกับตัวแท็บเล็ตแล้วนะครับก็โอเคนะครับถือว่า มีไฟด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปค CPUZ กันนิดนึงนะครับผมว่าตัว CPU ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็น Intel N100 นะครับผมเป็น Alder Lake นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยี 10 นาโนเมตรอย่างที่บอกเลยนะครับกินไฟสูงสุดจะอยู่ที่ 6 วัตต์นะครับ4 core 4 thread เห็นไหมฮะก็โอเคนะครับ <laughs> ก็เป็นตามสเปคของเขาเลยนะครับ Memory นะครับจะมี 12 GB เป็น DDR5 นะครับผมโอเคในนี้จะใช้กราฟิกเป็น UHD กราฟิกนะครับซึ่งผมอัปเดตเขาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรกับมันมากนะครับเพราะว่ามันเอาไว้ทำงานนั่นเองนะครับในส่วนของ Bench CPU นะครับซึ่งผมได้มีการลอง test Bench CPU เรียบร้อยแล้วนะครับตัว Multi Thread นะครับจะได้คะแนนอยู่ที่ 1,200 กว่านิดๆนะฮะประมาณ 13 ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ Single Thread นะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 309 310 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างมินิมอลนะพอใช้งานได้นั่นเองเนื่องจากเขาให้ตัว SSD มานะครับการใช้งานของเขาก็ค่อนข้างจะไหลลื่นอยู่พอสมควรนะครับผมดังนั้นก็โอเคแหละนะฮะเอาละนะครับเราไปดูกับการ Test Benchmark ของ Nero Score ดูนะครับผมนี่นะครับก็จะมีการใช้ AI มาช่วยในการ คำนวณตัว benchmark CPU ตัวนี้นะครับ ความเร็วเขาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ คะแนน benchmark ของ Nero Score มาแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 1,560 นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในระดับประมาณ 29% ของ PC Performance ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นในรุ่นเดียวกันในท้องตลาดประมาณ 29%นะครับ ดีกว่านะครับผมก็โอเคให้สเปคอะไรมาก็ค่อนข้างจะเหมาะกับราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการเล่นเกมของเขาเป็นยังไงนะครับ การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ผมจะเรียกตัว Microsoft Word ออกมานะครับ นี่ Microsoft Word นะครับ นี่นะครับ เรียก Microsoft Word ออกมาแล้วครับ แล้วก็จะเรียก blank document มานะครับ นี่นะครับ โอเค พอเรียก blank document นะครับ ผมจะมีการเขียนลงไปนะครับ ด้วยปากกาตัวนี้นะ แน่นอนว่าตัว Hi10 Max เนี่ยเขาสามารถรองรับปากกาได้เหมือนกัน อันนี้ผมขอวาดรูปวงกลมนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมตัวปากกาของเขาค่อนข้างโอเคนะเว้ยนะครับใครเคยเล่น iPad ไหมตัวนี้ก็คล้ายๆกันหรือว่าใครเคยเล่น Galaxy Tab ไหมตัวนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าจะเอามาใช้งานปากกานะครับกับตัว Microsoft Word จดงานอะไรเงี้ยพวกนักศึกษาต่างๆนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวไหนนะดูลายเส้นดิเห็นไหมมีการลงน้ำหนักเบาได้นะครับเนี่ยดูดิคุณผู้ชมดูดิเนี่ยผมขอระบายสีนะฮะเนี่ยปากกาเขาใช้งานได้ดีนะครับ เอามาใช้งานอย่างเงี้ยคือใช้งานได้ค่อนข้าง work นะครับผมเนี่ย เนี่ยฮะโอเคโอเคเลยนะครับเนี่ยเป็นไงนะครับปากกาเขาใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ ดังนั้นการเอาไปจดบันทึกต่างๆนะครับ หรือไปจดงานต่างๆ เอาไปออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Hi10 Max เนี่ยทำงานได้ดีมาก แล้วเป็นรุ่นที่แบบราคาคุ้มค่านะครับ ซึ่งปากกาเขาเขียนได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ คุณเอาไปวาดรูปนะครับ เอาไปวาดอะไรได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นก็โอเคนะครับ การใช้งาน Microsoft Word ไม่มีปัญหาพวก Office อะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นตัวนี้ผ่านฉลุยแน่นอนกับการทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับการเล่นเกมกันบ้างนะครับผมว่าการเล่นเกมของเขาทำได้ประมาณไหนนะนะครับตอนนี้เรามาลองเกม Emu PlayStation 2 นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Need for Speed Most Wanted นะครับผมตอนนี้ก็เปิดออกมานะครับหน้าจอของเขาตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 21 เฟรมนะครับประมาณ 21-30 เฟรมนะเดี๋ยวดู setting ของเขากันก่อนนะครับว่า setting กราฟิกของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับกราฟิกของเขานะครับจะรันด้วย DirectX 11 นะครับแล้วก็จะใช้ตัว Borderless Full Screen นะครับผมแล้วก็การ render เนี่ยจะใช้ native ของ PS2 เลยนะครับซึ่งจะไม่มี X อะไรขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการคูณนะครับมันจะกินทรัพยากรเครื่องมากกว่านี้นะครับtexture replacement เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปิดอะไรที่มันพิเศษมากนะครับตัว rendering นะครับ unscale นะครับก็คือเป็น basic recommend เลยนะครับซึ่งเป็นค่าที่จะเรียกได้ว่าไม่ default เท่าไหร่นะครับเพราะว่าปกติ default ของตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ตัว 720p เนาะแต่ตัวนี้ผมใช้ native PS2 ซึ่งภาพมันก็จะแตกนะครับขนาดภาพแตกมันยังได้อยู่ประมาณ 21 23 เฟรมนะครับซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมก็ต้องตอบว่าเล่นได้พอประมาณนะครับพอฆ่าเวลาได้นั่นเองนะครับแต่ตัวเขาเองไม่ได้เล่นได้แบบโอ้โหลื่นๆอะไรอย่างนั้นไม่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันนะครับผมต่อจอยตัว Nixie Flixie ไปนะครับเนี่ยภาพมันก็จะประมาณ30เฟรมนะครับ เนี่ย30เฟรม20เฟรมบ้างครับ เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็ นะครับก็โอเคนะครับเล่นได้พอกุ้มกลิ่มนะครับ ไม่แย่เท่าไหร่30เฟรมอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ถึง60แน่ๆนะครับภาพมันก็จะแตกๆหน่อยนะครับเนี่ยภาพมันก็จะเหมือนกับ PS2 ที่อยู่ในเครื่อง PS2 นั่นแหละนะครับเป็น native ของ PS2 ไปนะครับให้รู้สึกว่าคุณผู้ชมจะแบบว่า อยากจะได้ performance มากกว่านี้อาจจะต้องเป็นโน้ตบุ๊กแล้วแหละนะครับตัวนี้มันเป็นแท็บเล็ต PC ที่ เน้นเรื่องของการทำงานนะครับดังนั้นก็การเล่นเกมได้ประมาณนี้ก็เข้าใจได้อยู่เนี่ยมันจะมีช่วงกระตุกนิดหน่อยนะครับถามผมนะผมว่ามันประมาณ Aspire Go Aspire Go จะดีกว่านิดหน่อยนะครับ ตัวที่ผมเคยรีวิวไปนะจากอีกคลิปหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็ไม่แย่นะผมว่าเล่นเกมพอได้อยู่นะครับ PS2 ถ้าเล่นเกมขับรถได้ขนาดนี้ก็เล่นเกมพวกประเภทอื่นได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยประมาณ 20-30 เฟรมนะครับ ก็โอเคแหละนะครับอันนี้เป็นแค่ Emu PS2 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกม Emu PS2 นะครับผมก็โอเคถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ว่ามันยังมีการเล่นเกมอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งก็คือเราเลือกเกมได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมจะเอามาเล่นเกมนะอย่างผมเนี่ยผมจะเลือกใช้ตัว Xbox Pass นะครับอันนี้คือ Xbox Pass นะครับซึ่งนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเปิดออกมาอย่างเงี้ยเราจะเจอกับเกมมากมายหลากหลายนะครับแต่ว่าแน่นอนมันไม่ใช่เครื่องใหญ่ไงนะครับคุณผู้ชมอาจจะอยากเล่น Watch Dogs Legion นะครับ F1 นะครับหรือจะเป็น Sniper Elite นะครับไม่ได้นะครับที่คุณเล่นได้คือเล่นเกมพวก 2D ได้นะครับอย่างเช่น The Nine Soul นะครับนี่อันนี้เล่นได้แน่นอนนะครับ มาแล้วนะครับนี่คือเป็นเกม The Nine Soul นะครับผมก็ ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าภาพก็ต้องปรับเป็น low นะครับไม่สามารถปรับเป็น high อะไรอย่างนี้ได้นะครับดังนั้นก็ เลือกเกมเล่นนะครับผมว่าถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับถ้าเป็นการเลือกเกมเล่นนะฮะ เนี่ย มันจะลื่นๆมันก็ลื่นอยู่นะครับมันก็ไม่ได้แย่นะ เนี่ยไง ก็ได้อยู่นะครับการเล่นเกม 2D ผมว่าก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับไม่แย่นะครับ เนี่ยดูนะฮะก็โอเคนะครับการเล่นเกม 2D ก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับนี่ The Nine Soul นะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ มันเอาไว้ทำงานนะคุณผู้ชม ก็เราก็เอาไว้เล่นเกมได้นิดหน่อยๆไม่ได้เอามาเล่นเยอะเนาะประมาณนี้นะครับกับการเล่นเกมที่แบบว่า มันพอเล่นได้นิดหน่อยนะครับดังนั้นใครจะเอาไปเล่นพวก Red Alert อะไรเงี้ยนะครับภาคเก่าๆเก่าๆอย่างเงี้ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับตัว CPU N100 เขาก็คงไหวอยู่การทำงานของเขาก็จะใช้ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันดีกว่านะครับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีสีที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับซึ่งผมเองนะครับก็ได้ลองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยอมรับจริงๆว่าหน้าจอของเขาเนี่ยสวยมากนะครับเรามาเปิด Netflix กันดูว่าเอ้ยตัวของการดูหนังของเขาเป็นยังไงนะครับเนี่ยดูเนี่ย การดูหนังของเขาทำได้ค่อนข้างสวยสีเนี่ยก็ไม่แย่เลยนะภาพคมกริบเลยนะครับดังนั้นเอามาใช้ดูหนังก็ทำได้นะครับไม่แย่เลยนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดู Netflix นะครับซึ่งผมว่าการเอามาดู Netflix YouTube เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับสบายๆหน้าจอก็ละเอียดนะครับดังนั้นนะครับการใช้งานตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมันครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดเสียงก็พอประมาณนะครับเป็น speaker ที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเบาไปนิดนึงสำหรับผมนะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเสียงดังตัวนี้ก็โอเคเขาอาจจะไม่ได้สตูดิโออะไรมากนะครับก็เป็นเสียงจากตัวเหมือนโน้ตบุ๊กนั่นแหละนะครับนะครับในส่วนของการแต่งรูปนะครับด้วยโปรแกรมต่างๆนะครับผมว่าก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดการแต่งรูปมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับการแต่งรูปด้วยโปรแกรม Lightroom นะครับผมว่าก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ปากกาได้ไงนะครับดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่า exposure นะครับอย่างสมมติเนี่ยผมจะปรับตั้งค่า exposure ผมก็ใช้ปากกาในการปรับนะครับเปิดแสงลดแสงนะครับก็ค่อนข้างเร็วนะไม่แย่เลยฮะไม่แย่นี่ฮะเขาก็ไปตามมืออยู่นะเห็นไหมเนี่ยฮะ contrast นะครับไปตามมืออยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าใครจะใช้ preset เขาก็ apply preset ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเนี่ยอย่างผมสร้าง preset ไปแล้วนะผมก็ apply preset ไปนะครับเนี่ยเป็นไง โอเคนะเนี่ยเห็นไหมการ apply preset แป๊บเดียวเองนะครับเขาก็ apply ออกมาให้เป็นโทนที่เราต้องการแล้วนะครับก็สามารถ export ได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะพอเมื่อมันเป็น performance จาก CPU เพียวๆนะครับเขาก็จะแต่งได้ระดับหนึ่งนะครับก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากขนาดเหมือนกับตัวคอมพิวเตอร์ PC ที่มันแบบแรงๆนะครับที่มีการ์ดจอช่วยนะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ เปิด Shadow ลด Shadow นะครับเนี่ยแสงสีก็จะมาตามเหมือนกันนะครับก็โอเคนะครับเอาไปใช้งานตอนที่เราไปถ่ายงานด้านนอกนะครับหรือว่าใช้งานแต่งภาพด้านนอกก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่ต้องพก PC หรือว่าโน้ตบุ๊กหนักๆแล้วนะครับอันนี้ก็สบายๆเนี่ยแล้วก็ปรับภาพได้ตามสบายเลยถ้าใครใช้คล่องนะป่านนี้ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จงานเสร็จเร็วแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับหรือว่าช่างกล้องนะครับหรือว่าอาชีพต่างๆก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับตัวการใช้งาน Chuwi นะครับผม Hi10 Max นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าตัว Chuwi Hi10 Max นะครับเขาเหมาะกับใครกันบ้างนะครับตัว Chuwi Hi10 Max นะครับเป็น แท็บเล็ต PC นะครับ2 in 1 นะครับ ซึ่งจะทำงานเป็นตัวแท็บเล็ตก็ได้นะครับ เป็น Workstation ก็ได้นะครับ ต่อ keyboard ออกมาพิมพ์งานก็ได้นะครับ หรือว่าจะกลายเป็น Art Station ซึ่งเรามาสามารถใช้งาน Photoshop นะครับ ใช้งาน Lightroom ได้นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามา render งานได้นิดๆหน่อยๆนะครับ หรือว่าเอามาเล่นเกมนิดๆหน่อยๆดูหนังฟังเพลงได้นะครับ เต็มรูปแบบเลยก็หน้าจอเขาประมาณ 12.9 นิ้วก็ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็หน้าจอให้ออกมาได้สีสดมากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ แถมทัชสกรีนด้วยนะครับ ผมถือว่านะครับก็เหมาะคนที่ต้องการหาตัวโน้ตบุ๊กเนาะนะครับที่พกพาง่ายๆนะครับแบบ casual casual นะครับไม่ต้องถืออะไรเยอะนะครับ ตัวแค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดมันไปนะครับพับปุ๊บนะครับมันก็จะมีอยู่แค่นี้เอง ก็เหมือนกับเราถือแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ ออกไปนอกบ้านนะครับ ใส่กระเป๋าใบหนึ่งนะครับ หรือว่าเอาปากกาไปด้วยก็ได้อะนะครับเอาปากกาเหน็บไปด้วยนะครับ ไม่ต้องมีเมาส์ไม่ต้องมีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถออกไปนอกบ้านได้เลยนะครับสนนราคานะครับของ Chuwi Hi10 Max 2 in 1 PC Tablet นะครับก็จะอยู่ที่ 11,399 บาท ถ้าในช่วงโค้ดส่วนลดก็จะซื้อได้ประมาณ 9,000 กว่าบาท หรือว่าในช่วงแบบเลขคู่นะครับ3/3อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ได้ในราคาประมาณ 8,000 กว่าบาท ก็สามารถซื้อตัว Chuwi Hi10 Max Tablet PC ไปได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Chuwi Official Store นะครับที่ส่งตัว Chuwi Hi10 Max Tablet PC หน้าจอ 12 นิ้วมาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ผมจะแปะลิงก์ใน description นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ สุดท้ายนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับตัว Tablet PC Chuwi Hi10 Max บ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านใต้นี้เลยนะครับผมปัญหาเรื่องการใช้งานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้ตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง AAgadget นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและพลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.